ก็สวัสดีนะครับ อันนี้ก็มาชมนักมวยนะครับ
ปวลิต
ปวลิตเสถียรยืนยงนะครับ หรือชื่อทางวงการคือสายสินวงคำเหลา น้ำหนักชั่งมาเช้านี้อ่า ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ กับอีกพริกขี้หนูอีกสามถุงนะครับ ก็นี่ดูจากการซ้อมนะฮะ ก็เป็นแชมป์มวยรอบนะ โอ้โห ดูนะครับ ขวาตายซ้ายสลบนะครับ โอ้โห โอ้โห ครับ นี่ครับ จะมีคิวชกในวันที่ห้าเดือนหน้านะครับ นี่ ประวัติการชก ชนะน็อกกิ่งซางนะครับ มา นี่ครับในการตีเข่านะครับ นี่มวยเข่านะครับ นี่ อ่า เป็นไงครับ เหนื่อยไหมครับ
จะรอดไหมเนี่ย
<laughs> ครับ นี่ครับ สายสินวงคำเหลาหรือ
โปรดให้แรงใจแรงเชียร์กับผมด้วยครับปวลิตเสถียรยืนยง
ครับ สวัสดีนะครับ